คน
ครับ
สาวเพศสองหนึ่งคนก็แข็งแรงฮะเข้มแข็งผู้หญิงเนี่ย
ครับ
มีลูกด้วยอ่อนแอที่สุด
อืม แล้วฐานะการที่คุณกระติกออกมารายการรายการหนึ่งอะนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย
อะไรการโหนกระแส
ครับ
อืม
คราวนี้เนี่ย มุมมองของคุณกระคุณเต้มองว่าไงว่า คุณกระติกมีความเหมือนกับเข้มแข็งมากขึ้น ไม่ได้เป็นคนที่เป็นคนที่จุดอ่อนในเรือ
พี่ว่าการเข้มแข็งอ่ะก็เป็นสิ่งดีนะ
อืม
เอ่อเข้มแข็งเป็นสิ่งดี เพียงแต่ว่า ภาพสังคมมันจะออกมาไม่ดีอะมันจะออกมาไม่ดี เพราะว่าณปัจจุบันเรายังไม่ได้แก้ข้อกล่าวหาศาลยังไม่มีคำวินิจฉัยหรือพิพากษา เพราะฉะนั้นสังคมไทยเนี่ยต้องการคนที่อ่อนน้อม แล้วก็ไม่ต้องการคนที่แข็งก้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกที่ดี แต่การที่เราแสดงความก้าวร้าวหรือแข็งก้าวออกมาเอ่อมันจะเป็นผลลบกับตัวเองมากกว่า
ได้ติดต่อคนปากีบ้างไหม เขาติดต่อหามา
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานออกรายการด้วยกันแต่คุยกันผ่านรายการทีวี
บังแจ๊กอะ
ปากีนะ
อืมปากี
ปากีคือใครอ่ะ
เนี่ย
บังอะ
ไม่รู้ผมพูดปากี
อ๋อไอราชาไฮเดอร์เหรอ
ไม่รู้ผมพูดปากี
อ๋อ
โอเค
ผมพี่ไม่ไม่พี่ไม่รู้สัญชาติเขาสัญชาติอะไร
อืม
อืม
ก็ประมาณเนี้ย
ครับผม นี่ครับ สส.เต้ก็นะครับ เสร็จจากพิธีของแตงโมเนาะนะครับ ก็ได้ออกมาให้นักข่าวสัมภาษณ์นะครับผม แล้วก็นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ FC อะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่ก่อนที่งาน อ่า พิธีฌาปนกิจแตงโมจะจบลงนะครับผม แต่ว่าเขาเผาแล้วแหละนะครับ เขาเผาแล้วนะฮะ อันนี้คืออะไรนะครับ
ไปต่อแถวได้นะนี่นี่ไปเอาไปได้เลยครับผม
มาเดี๋ยว ขอขอถ่ายหน่อยครับ
นี่ครับผม
หัน หัน หันแตงโมให้หน่อยครับ
เอาหันแตงโมนะ
ครับ หันแตงโมให้หน่อยนะครับ
ไปหยิบได้นะบอก
อา นี่ครับ FC นะครับ เป็นของที่ระลึกนะครับผม
อืมเป็นของยังยังเหลือเยอะอยู่นะครับผม
โอเค ๆนะครับผม
อันนี้มันโยกไหมอ่ะพี่
ไหนครับผม
เนี่ยเนี่ยไอไอหัวเนี้ย.